ปีนี้เป็นปีแรกอะหนูเพิ่งจะออกผลนะก็พอขายได้เรื่อยๆช่วงนี้น่าจะประมาณเพิ่งเริ่มมันเพิ่งเริ่มสุกบ้างนะคะประมาณสัก50 โล 50-60 โลเพราะยังทยอยสุกอยู่บางต้นก็ยังไม่สุกอะค่ะยังไม่แก่ถ้าเป็นลูกใหญ่ๆก็ประมาณโลละ400ถ้าเล็กลงมาก็300แต่ส่วนใหญ่ก็จะเลือกที่หวานๆขายถ้าไม่หวานก็จะไม่เอาขายและส่วนหนึ่งถ้าลูกเล็กๆก็ไม่ขายจะเอาไว้ทำน้ำอินทผลัมสดนะคะ
นอกจากน้ำอินทผลัมมีอย่างอื่นด้วยไหมคะ
มีต้นด้วยค่ะขายต้น
เป็น
อินทผลัม
เพาะหรือว่า
เพาะค่ะเลือกเมล็ดพันธุ์ที่ดีๆเพาะแต่โอกาสกลายพันธุ์ก็มี
ลูกค้ากลุ่มที่มาซื้ออะค่ะเป็นกลุ่มไหนบ้างคะ
จะหลายๆกลุ่มนะเป็นข้าราชการก็มีเป็นเกษตรกรก็มีบางคนก็สนใจอยากปลูกไว้ทานที่บ้านอะไรอะค่ะ ปีนี้ปีแรกนะคะผลผลิตที่ได้ก็ดีคือค่อนข้างจะดกปีนี้แต่ก็คือจะเจอปัญหาตรงที่ว่าบางต้นนะมันฝาดคือคิดว่าต้นไหนที่ฝาดก็จะเอาออกเลยไม่งั้นไปขายแล้วก็เสียราคาเสียชื่อด้วย <laughs> เพราะฉะนั้นฝาดก็ยังไม่อยากขายไป
แสดงว่าผลผลิตที่ออกจากสวนนี้นี่คือเราการันตีเลย
คือให้คนที่มาซื้อเนี่ยเขาเดินชิม แล้วพอใจต้นไหนก็เอาต้นนั้น ก็ใช้ปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดของโชบุเนี่ยค่ะบำรุงพอดีก็เคยไปซื้อปุ๋ยอื่นมาใส่แล้วก็บางทีมันก็เป็นเชื้อราบ้างอะไรบ้างก็เลยใช้ของโชบุเนี่ยค่ะ
ใช้โชบุมานานแล้วหรือยังคะ
ใช้เมื่อปีที่แล้วค่ะใช้รองก้นและตอนนี้ที่ปลูกใหม่ก็ใช้รองก้นด้วยแล้วก็ใส่บนพื้นดินด้วยค่ะ ก็ช่วยให้ดินร่วนซุยแล้วก็ค่อนข้างโตเร็วจะเห็นได้ว่าจากพันธุ์ที่ซื้อเนื้อเยื่อมาเนี่ย2 ปีก็ค่อนข้างโตจากที่ต้นเล็กๆที่ออกจากแคปซูลเลยอ่ะพอประมาณสักคือจะโตเร็วอ่ะไม่ต้องอนุบาลไว้ในกระถางก่อนเลยลงพื้นดินเลยก็ค่อนข้างโตเร็ว2 ปีก็ออกผลแล้ว รู้จักมาจาก YouTube <laughs> ดูใน YouTube แล้วก็แฟนก็เลยโทรติดต่อไป ก็มีใช้กับมะม่วงมะนาวส่วนหนึ่งค่ะ คือปุ๋ยโชบุจะค่อนข้างละลายช้าหน่อยนะถ้าไม่เจอฝนก็คือจะใส่เดือนละครั้งนะคะเดือนละครั้งประมาณนั้นนะคะใส่ตั้งแต่ช่วงเริ่มปลูกตอนนี้มีต้นเล็กๆส่วนหนึ่งก็เริ่มตั้งแต่รองก้นแล้วก็ใส่ข้างบนดินด้วยจ้ะดินมันจะค่อนข้างร่วนซุย